คอนโดทำเลดี กลางเมืองพนัสเลยค่ะ สำหรับคอนโดที่นี่นะคะ ยืนหนึ่งเรื่องทำเลสุดๆเลยล่ะค่ะ เพราะว่าอยู่กลางเมืองพนัสเลย นี่เลยค่ะ ออกไปโลตัส กิโลเดียวเองค่ะ ใครนะคะที่กำลังมองหานะคะคอนโดที่เหมาะกับการลงทุน หรือว่าจะซื้อไว้อยู่เองก็ดีค่ะ ปล่อยเช่านี่ขอบอกว่าเยี่ยมมากๆเลยนะคะ เพราะผ่อนแค่ สามพัน เท่านั้นเอง จะมัวไปเช่าอยู่ทำไมล่ะจ๊ะ จริงไหม
ถนนใหญ่นะคะ การเดินทางง่ายมากๆ เรื่องสำคัญของคอนโดก็คือที่จอดรถเยอะสุดๆ
และสำหรับพื้นที่ส่วนกลางนะคะ นี่เลยมีห้องฟิตเนสนะคะ สันทนาการค่ะ แล้วก็ยังมีห้องซักผ้าด้วย และก็โถงทางเดินกว้างๆเลยนะคะ อุ๊ย <laughs> เข้าไปดูด้านในกันค่ะสำหรับห้องตัวอย่างนะคะเอ่อมืดนิดหน่อยนะคะ เดี๋ยวเปิดไฟอ๋อ ลืมถอดแว่นนี่เองค่ะ ว้าว มาดูกันเลยนี่ เตียงนอนนุ่มๆเขาก็มีให้นะคะ หก ฟุตจัดเต็มไปเลยจากโคมฟงโคมไฟสวยงาม แล้วก็ยังมีในส่วนของเคาน์เตอร์นะคะโต๊ะเครื่องแป้ง มีกระจกกระจกออกโต๊ะเครื่องแป้งจ้ะแล้วก็ยังมีตู้เสื้อผ้าค่ะ built-in ให้ด้วยนะคะ แล้วก็นี่เลยค่ะ โซนครัวเคาน์เตอร์ครัวพร้อม sink นะคะกว้างขวางซะเหลือเกิน แล้วก็ห้องน้ำกั้นโซนเปียกแห้ง สุขภัณฑ์ใหม่กริบเลยค่ะ แล้วก็มีในส่วนของระเบียงนะคะ ถ่ายจากระเบียงก็จะเห็นเลยโอ้โห ของแถมเยอะมากทั้งตู้เย็นทีวีนะคะ ชุดโต๊ะรับประทานอาหารด้วย
และสำหรับคอนโดกลางเมืองพนัสนี้นะคะ ก็พร้อมอยู่มากๆแล้วล่ะค่ะ สามารถติดต่อขอเข้าชมห้องตัวอย่างได้ทุกวันนะคะ ราคาแค่ล้านต้นๆแค่นั้นเองนะคะ ถ้าสนใจก็ติดต่อตั๊กกี้มาได้เลยนะ บ๊ายบาย